ครับ สวัสดีครับ ผมสำรวยชาเนลนะครับ ครับ วันนี้มารีวิวถ่ายภาพรอบดึกนะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ถ่ายบรรยากาศตอนค่ำคืนนะครับ ตอนเลิกงานนะครับ ตอนเลิกงานสวนดงตาลถนนคนเดินไทยหล่มนะครับ จะขอรีวิวภาพไว้ให้ดูนะครับ ยามค่ำคืนนะครับ หน้าสวนดงตาลนะครับ ในพื้นที่ก็มี ในพื้นที่ก็ข้าวของผู้มาขายของได้เก็บหมดแล้วนะครับ จะมารีวิวรอบดึกให้ดูนะครับ ว่ารอบดึกเราสถานที่เราเป็นยังไงบ้างนะครับ ด้านหน้านี้ที่ติดโคมไฟนี้ครับได้รีวิวไว้นะครับ ตอนเขามาติดตั้งนะครับ ตอนนี้ได้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ประดับไฟอย่างสวยงามนะครับ หน้าสวนดงตาลนะครับ บรรยากาศนะครับ หน้าสวนดงตาลนะครับ เอาแล้วครับ รถเครื่องเสียงนะครับรำวงย้อนยุคนะครับ ได้กลับแล้วนะครับ นะครับ ครับกลับแล้วนะครับ เครื่องเสียงรำวงย้อนยุคนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ ดูท่าทางแล้ว สถานที่ครับตอนยามวิกาลตอนคืนนะครับ เป็นสถานที่เงียบสงบดีนะครับ ในสวนดงตาลนะครับ ด้านในนี้ได้รีวิวไว้แล้วนะครับ ในสวนดงตาลนะครับ จะถ่ายให้เห็นนะครับ ข้าวของเขาเก็บไปแล้วนะครับ คนขายของพ่อค้าแม่ค้านะครับ เก็บข้าวของกลับกันหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เก็บข้าวของกลับกันหมดแล้ว เรามารีวิวตอนกลางคืนนะครับ ให้ชมกันนะครับ อันนี้น้ำพุนะครับ น้ำพุ ห้องน้ำสาธารณะนะครับ บรรยากาศนะครับ ภายนอกและภายในนะครับ ก็ FC นะครับที่ดูรอบดึกนี้ คลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่รีวิวรอบดึกนะครับ FC ที่ยังไม่นอนนะครับที่เปิดช่องดูอยู่นะครับ นี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ
ค่อยว่ากุญแจมา
ครับเจ้าหน้าที่มาแล้วนะครับ จะปิดสวนน้องตาลแล้วนะครับ
เรียบ แท้กว่าโอ้แต่ ซื้อขนมจีนมา 10 อ่ะแล้วปิดไหมกลัว ไปเด้อ ต้องหนีลืมนะปิดเนาะ
ครับนี่แม่วัฒนานะครับ เก็บร้านขายของเรียบร้อยแล้วนะครับ
สงสัยเหรียญบาทผู้อื่นเห็นเอาไปแล้ว
อ้าวปิดแล้วนะคะ
ครับสวนน้องตาลปิดแล้วนะครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่ปิดนะครับ ปิดประตูแล้วนะครับ เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ดูแลแล้วนะครับ
แล้วอันนี้ไปแดดอันนึงนะ ไม่สำรวย เมื่อเย็นนี้อันนี้ไปอันนึงเพื่อเอาไปยัง
ป้องกันว่า
ป้องกันเอาไปแล้วนะ
ครับยามค่ำคืนนี้นะครับยังไง FC ที่ ได้เปิดชมคลิปนี้นะครับ ถ้า มีข้อสงสัยคอมเมนต์มาในใต้คลิปได้นะครับ ว่าหน้าสวนน้องตาลนะครับ ไทยลมนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะรีวิวเป็นระยะเรื่อยๆนะครับ ตามที่เป็นจริงนะครับ ในสถานที่ครับ นี่หน้าสวนน้องตาลนี่จะเป็น เขาหลับ บางคนก็หลับแล้วนะครับ แต่เรา ก็รีวิวให้ดูนะครับ ก็รีวิวนี้ก็ยัง ไม่ได้เคยทำ ไลฟ์สดสักทีนะครับ การไลฟ์สดที่เรายังไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่ายังเป็นมือใหม่อยู่ต้องศึกษาไป กฎของ YouTube นะครับ ยูทูบเบอร์นะครับ ยามค่ำคืนนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ก็เป็นเวลา รอบดึกแล้วนะครับ ในการเก็บข้าวของที่มาค้าขายให้พ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่มาขายของกันนะครับ ก็ทำการเก็บข้าวของแล้วก็ เก็บในสถานที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ทำการปิดสวนดงตาลแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ดำเนินงานต่อไปนะครับ ตรวจสอบภายในนะครับ เป็นเจ้าของเจ้าหน้าที่เขานะครับ จะมี2กะครับกะกลางวันและกลางคืนนะครับ รดน้ำต้นไม้กวาดใบไม้ครับต้องช่วงเช้านะครับรดน้ำพรวนดิน กะตอนกลางคืนนี้ยังผู้ดูแลอยู่ตอนคืนนะครับ รีวิวนี้ นะครับ เป็นรีวิวยามค่ำคืน ที่ ผมต้อง ถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อให้ได้สมบูรณ์แบบในการถ่ายคลิปนะครับ ช่วงเช้านะครับ ก็ได้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้แล้วนะครับ การตั้งร้านขายของนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายนี้ เป็นการตั้งเวทีรำวงย้อนยุคนะครับของวันนี้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปรอบดึกสุดท้ายของคืนนี้นะครับ ก็ตั้งใจจะรีวิวนะครับ ก็ FC และก็เพื่อนๆนะครับ ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับ ให้เป็นกำลังใจหน่อยนะครับ เพราะว่าการทำคลิปวิดีโอครับต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ให้มีข่าวสารและการ เชิญชวนเที่ยวถนนคนเดินไทยหล่มสวนดงตาลไทยหล่มนะครับ ของหล่มสักนะครับ ก็ทำช่องนี้ไว้นะเพื่อ ให้ FC และพี่ๆน้องช่องยูทูบเบอร์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ว่าสวนดงตาลไทยหล่มนะครับ จะมีการพัฒนา มีข่าวสารนะครับ การท่องเที่ยวมีอะไรบ้างนะครับ ถ้ายังไงก็พยายามจะรีวิวภาพที่ จำเป็นได้มีประโยชน์กับ FC นะครับพี่น้องยูทูบเบอร์นะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ครับสวัสดีครับ